และนี่ก็คือ 2020 New Toyota Yaris ATIV นะครับ ไม่รู้ว่าในรุ่นโฉมนี้จะยังคงเป็นพรีเซนเตอร์น้องๆ BNK48 อยู่หรือเปล่า แต่จากที่เห็นจากโฆษณาเนี่ย น้องๆไม่อยู่ในโฆษณาแล้วนะครับ เป็นสีสันวัยรุ่นความสนุกซะมากกว่าครับ ในรุ่นโฉมใหม่นี้นะครับผมที่เรียกว่า Minor Change เนี่ย มีการปรับรายละเอียดของช่วงหน้าของตัวรถนะครับ แล้วก็มีการปรับในส่วนของชื่อรุ่นย่อยต่างๆ นิดหน่อยนะครับผมในส่วนของรุ่นกลางแล้วก็รุ่นท็อปนั่นเองครับ ส่วนราคาก็มีการปรับเพิ่มเล็กน้อยเช่นเดียวกันครับ ด้านราคาจำหน่ายของ New Toyota Yaris ATIV นะครับผมจะมีทั้งหมด 3 รุ่นย่อยด้วยกันครับ เริ่มต้นกันที่รุ่น Entry ครับ 539,000 บาทครับ รุ่นกลางของเขาครับ หรือรุ่น Mid เดิมเนี่ย เปลี่ยนชื่อเป็นรุ่น Sport ครับ 599,000 บาท และตัวท็อปสุดของเขาครับ หรือรุ่น High เดิม เปลี่ยนเป็น Sport Premium ครับ กับราคา 674,000 บาทครับ โดยในรุ่นใหม่นี้นะครับ นอกจากภาพลักษณ์ช่วงหน้าของตัวรถที่เราเห็นได้เลยว่า มีการเปลี่ยนไปนะครับของชุดไฟหน้าครับ จะมีความคล้ายกับ Toyota ในเจเนอเรชันนี้ครับ ตัวโคมไฟ LED ของเขาทั้งหมดนะครับ และไฟ Daytime Running Light จะมีลักษณะที่คล้ายคลึงกับในตัว Toyota Altis ใหม่นะครับ มีการปรับดีไซน์รอบคันนิดหน่อยนะครับผมแต่ที่เปลี่ยนไปชัดเจนเลยเนี่ยคือช่วงหน้าของตัวรถนะครับ ตัวรถยังคงใช้เครื่องยนต์เดิมครับ เบนซิน 4 สูบ แถวเรียง 16 วาล์วครับ ขนาด 1.2 ลิตรครับ ให้พละกำลังสูงสุด 92 แรงม้าที่ 6,000 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 109 นิวตันเมตรที่ 4,400 รอบต่อนาที เกียร์อัตโนมัติ Super CVTi ครับ เติมน้ำมันได้ถึง E20 ครับ และอัตราสิ้นเปลืองของเขาเคลมไว้ที่ 23.3 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ เครื่องยนต์ยังเป็นเครื่องยนต์รหัสที่เป็นของรุ่นที่มีการปรับโฉมมาก่อนหน้านี้ครับ ปรับโฉมเครื่องยนต์นะ 3NR-FKE นะครับผม ซึ่งเป็นรหัสที่เปลี่ยนให้ Yaris ผ่านจาก Eco Car เฟสแรก เข้าสู่ Eco Car เฟส 2 นั่นเองครับ รายละเอียดฟังก์ชันต่างๆ ที่เพิ่มเข้ามาใน Yaris Minor Change ครั้งนี้นะครับ มีการเปลี่ยนกระจังหน้ากันชนหน้าใหม่นะครับ แน่นอนว่ามาพร้อมกับไฟ LED ดีไซน์ใหม่ด้วยเช่นกัน วงล้ออัลลอยครับ เป็นวงล้อดีไซน์ใหม่ครับ ไฟหน้าของเขามาพร้อมฟังก์ชันการเปิดปิดไฟหน้าแบบอัตโนมัติแล้ว มีระบบไฟ Follow Me Home ครับ หรือหน่วงไฟไว้ 30 วิ หลังจากที่เราล็อกรถออกจากรถนะครับผมเพื่อให้แสงสว่างในขณะที่คุณกำลังจะเข้าบ้านนั่นเอง มีการปรับเปลี่ยนวัสดุภายในห้องโดยสารใหม่นะครับ ปรับเป็นโทนสีน้ำเงินเข้มครับ ช่องชาร์จไฟ USB 2 ตำแหน่งเพิ่มมาให้สำหรับผู้โดยสารตอนหลังแล้ว อันนี้ยอดเยี่ยมมากครับ ระบบปัดน้ำฝนครับที่กระจกจะเป็นแบบ Rain Sensor อัตโนมัติครับ กระจกมองหลังจะเป็นแบบปรับลดแสงอัตโนมัติ มีระบบเตือนก่อนการชน และมีระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลนครับ ซึ่ง 2 ฟังก์ชันนี้เป็นหนึ่งในเทคโนโลยี Toyota Safety Sense ครับ เป็นครั้งแรกของรถ Eco Car ที่มีฟังก์ชัน Lane Departure Alert เข้ามาครับ นอกจากนี้ก็จะมีการเพิ่มสีตัวถังใหม่ๆเข้ามานะครับ มีการเพิ่มรุ่นหลังคาดำเข้ามา และปรับราคาจากรุ่นเดิมเล็กน้อยนั่นเอง ดีไซน์ของตัวรถนะครับ ด้านนอกจะเป็นโคมไฟใหม่ครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ฮาโลเจนครับ ไฟหรี่ไฟหน้าเนี่ยเป็น LED Light Guiding นะครับ ไฟ Daytime Running Light มีการติดตั้งมาให้ในรุ่นนี้ครับ ไฟตัดหมอกคู่หน้า ไฟหรี่ท้ายเป็น LED Light Guiding เช่นเดียวกัน พร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 แบบ LED เสาอากาศจะเป็นเสาอากาศแบบ Shark Fin Antenna ครับ กระจกมองข้างปรับด้วยไฟฟ้า และจะมีตัวเลือกของรุ่นที่เป็นหลังคา two-tone สีดำนะครับผมซึ่งจะเข้ากับชุดแต่งรอบคัน ไม่ว่าจะเป็นสเกิร์ตหน้า สเกิร์ตข้างและ diffuser ท้ายที่เป็นสีดำเงาเช่นเดียวกันครับ ภายในห้องโดยสารนะครับจะมีเบาะนั่งคนขับที่ปรับด้วยมือได้ 6 ทิศทางครับ ส่วนเบาะนั่งผู้โดยสารตอนหน้าจะปรับด้วยมือได้ 4 ทิศทาง เป็นเบาะทรงสปอร์ตหุ้มผ้านะครับ ส่วนพวงมาลัยจะปรับได้แค่ 2 ทิศทางขึ้นลงเท่านั้นนะครับ โดยพวงมาลัยและหัวเกียร์เนี่ยจะเป็นแบบหุ้มหนังนะครับ ตกแต่งด้วยแถบสีเงินเมทัลลิก มีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยรวมถึงปุ่มควบคุมฟังก์ชันของโทรศัพท์ที่พวงมาลัยด้วยนะครับ จอเรือนไมล์ครับผมเป็นจอแบบอนาล็อกนะครับ เป็นเข็มวัดความเร็วต่างๆ แต่ว่าจะมีจอแสดงผลแบบ TFT ขนาด 4.2 นิ้วครับ ที่แสดง status ต่างๆ ของตัวรถเนี่ยอยู่ที่หน้าจอทางด้านขวาของเรือนไมล์รวมทั้งหมดนะครับ เครื่องปรับอากาศครับ ระบบปรับอากาศของรถคันนี้จะเป็นแบบอัตโนมัติมาแล้วนะครับ ระบบ Infotainment ครับ รองรับ FM AM CD MP3 พร้อมเครื่องเล่น DVD นะครับ หน้าจอสัมผัสทัชสกรีนขนาด 6.7 นิ้ว รองรับ AUX USB HDMI Micro SD card รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay Bluetooth และมีลำโพงมาให้ถึง 6 ตำแหน่งด้วยกัน ด้านระบบความปลอดภัยนะครับ จะมีทั้ง ABS ครับ ระบบป้องกันล้อล็อกขณะเบรก EBD ระบบกระจายแรงเบรก BA ระบบเสริมแรงเบรกครับ และแน่นอนว่ามีระบบควบคุมการทรงตัว ระบบป้องกันการลื่นไถล ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน ถุงลมนิรภัย 7 ตำแหน่ง มีกล้องมองภาพขณะถอยจอด และเซ็นเซอร์กะระยะด้านหลัง กุญแจเป็นกุญแจระบบกันขโมย Immobilizer นะครับ และมีการติดตั้งกล้องบันทึกเหตุการณ์ทั้งด้านหน้าด้านหลังของรถมาให้จากโรงงานด้วย สีตัวถังของ Toyota Yaris ATIV นะครับจะมีทั้งหมด 7 สีครับ โดยมีเป็นสีใหม่ 2 สีก็คือสีขาวมุก Platinum White Pearl และสีน้ำเงิน Greenwich Blue Metallic ครับ จะไม่มีตัวถังที่เป็น two-tone หลังคาดำแบบในตัว Toyota Yaris ที่เป็นรุ่น Hatchback นะครับ ด้านราคาจำหน่ายกันอีกสักทีดีกว่าครับผมราคาจำหน่ายของ New Toyota Yaris ATIV นะครับ จะเริ่มที่รุ่น Entry ครับ 539,000 บาท รุ่น Sport 599,000 บาท และตัวท็อป Sport Premium 674,000 บาทครับ ซึ่งจะมาแทนรุ่น High เดิมนั่นเอง นอกจากนี้ครับ Toyota Yaris ใหม่ครับยังมาพร้อมกับชุดแต่งตัวเลือกพิเศษนั่นคือ Shadow Package และ Flash Package ครับเลือกความโดดเด่นแบบของคุณได้เลยนะครับโดยชุดแต่งนี้จะรวมเข้าไปในเงินผ่อนของคุณได้ด้วยนะครับผมซึ่งกรณีที่คุณผ่อนถึง72เดือนเนี่ยจะตกครับ Shadow Package ผ่อนแค่เดือนละ175บาทส่วน Flash Package ครับผ่อนเดือนละ243บาทเท่านั้นเอง เอาเป็นว่าใครที่จะรอ Toyota Yaris โฉมใหม่แบบที่เห็นในญี่ปุ่นแบบที่เห็นในยุโรปไม่ว่าจะเป็นตัว GR ก็ดีหรือตัว Standard ก็ดีตัว Hatchback ก็ดีตัว Cross ก็ดีเนี่ย รอไปก่อนครับหรืออาจจะต้องใช้คำว่ารอไปเถอะครับเพราะว่านี่ครับ Minor Change มาแล้วนั่นหมายความว่าคุณจะไม่ได้เห็นรุ่นโฉมนั้นภายในปีนี้ปีหน้าแน่นอนครับผมวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ